เมื่อเราเจอกัน
เท่ๆหล่อๆอย่ามองพื้น เปิดหล่อๆโดนเลย เสียงเข้าคำแรกนี่แบบ
เมื่อเราเจอกัน เจอกันแค่ครั้งเดียว ก็ผูกพัน
สบายๆมิวสิกอย่าเกรงสบาย
เหมือนใกล้ชิดมานาน บอกไม่ถูกว่าทำไม หรือเราจะเคย
ๆดีอย่าเลื่อนลอยอย่าเลื่อนลอย
ได้เจอกันชาติก่อน
ขาวคนกำขึ้น Need to express ส่งไปเลย
ต่างใจตรงกัน มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียงได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสาย ไม่อยากจะแย่งใคร
กาดมาลากออกไป
น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร
ผู้ชม
พบกันสายไป
ขยี้ใจ
มันน่าเสียดาย
ขยี้ใจแม่ยกให้ละลายไป อ่อนๆ
ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
วู้ ดีขึ้นดีขึ้น
เพลงนี้คือแบบโบกมือไม่ได้เลยใช่ไหมเพลงนี้
ได้ดิวะได้ IV8 อ๋อนึกว่ามาจากอีสาน IV8 โว้ย ม่วนเด้ อย่าเสื่องซึมนะอย่าเสื่องซึม
ต่างใจตรงกัน
ดีดีดี
มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียง
มีใช้ช่วยได้แค่มองตา
ได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสาย ไม่อยากจะแย่งใคร น่าจะเจอกันมาต้องนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย
ช่วยกัน
น่าจะเจอกันมาต้องนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร พบกันสายไป มันน่าเสียดาย ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
โอเลยโอเลย แต่ดอกสุดท้ายน่าจะมีอะไรพิเศษหน่อย
ดอกสุดท้ายคืออะไรปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ปาฏิหาริย์
ก็จะมี นิดหน่อยครับแต่ว่า
เดี๋ยวลอง พรุ่งนี้ลองคุยกับครูบิ๊ก
ครับ
ขอสักดอกเท่
แต่อารมณ์แบบนี้คือแบบว่ากำลังโอเคใช่ครับไม่ต้อง
โอเคโอเค ครูว่า relax ได้มากกว่านี้แล้วมันก็อ้อนมากกว่านี้เล่นได้มากกว่านี้อีก
ถ้าผมแบบแนวอ้อนเลยได้ไหมครับแต่ว่าบางช่วงก็จะแบบ
ถ้าเกิดอ้อนไปมันจะดู ไม่น่าเชื่อแบบนี้
คือความจริงอะยิ้มร้องมันจะสบายกว่าเยอะเลยเพลงแต่ว่า คือแบบผมก็พยายามนึกถึงหลายอย่างถ้าเกิดคุณรักบอกว่าให้นึกถึงพยายามแบบ
เอาไมค์ออกก็ได้เสียงมันดังมากเลย
ถ้าคุณรักบอกให้
เว้ยมันหอน
ถ้าคุณรักบอกให้พยายามนึกถึงว่า
ปอ รีวอลลุ่มเลย
แบบแนวแบบว่า
ครูว่า relax ได้หรือคือแบบอยากให้เกรงน้อยกว่านี้แล้วก็แบบไอ้ลูกแบบว่า เกี่ยวเก็บเธอไว้ในใจอะไรเงี้ยมันใช้มือขวาช่วยได้เยอะหรือแบบว่าแต่ก็ไม่เพียงได้แค่มองตาอะไรอย่างเงี้ย
ได้แค่มองตา
อะไรอย่างเงี้ยถ้าอ้อนๆอย่างนี้ดีกว่ามันจะดีกว่าแบบอะไรแบบไปแบบ ดูกุ๊กกิ๊กจุกจิกอะเนาะ แล้วมันยังมีความเลื่อนลอยอยู่นิดหน่อยกับจังหวะการ move อ่ะ มันยังแบบ อะไรเงี้ยให้มันแบบ
ตอนสโลว์นี่คือแบบว่าควรผมคิดว่าแบบว่า
พูดได้ เล่นได้
น่าจะควรแบบยิ้มแบบเศร้าๆแบบเสียดายหน่อยอะไรเงี้ยครับคือในอารมณ์ที่ผมคิดตอนนั้นนะที่เดินคือแบบเหมือนกับ ไม่ใช่แบบว่า <laughs> อะไรเงี้ยฮะ
ละลื่น
คือก็เลยแบบทำให้ดูแบบดูแบบเรา ยิ้มยิ้มยิ้มก็คือเหมือนกับมีความสุข
ก็ได้แต่ไม่อยากเห็นความเสื่องซึม
ครับ
ไม่อยากเห็นความเสื่องซึมคือผู้ชายคนนี้เนี่ย ครูว่าเขาก็เป็นคนแบบ ใจเขาก็ใช้ได้เลยนะ คือการที่เขาคิดว่าแบบ เขามาทีหลังเขาก็ไม่อยากแย่งใครอ่ะไม่อยากมาเป็นมือที่สามไม่อยากไปแทรกใครทั้งที่ผู้หญิงคนนั้น ก็คลิกเราทุกอย่าง รู้ใจแค่มองตาก็เก็ตละเข้าใจละ มัน ถ้าเราจะเลวมันก็อาจจะทำได้แต่แบบเฮ้ยคนคนนี้มันก็ ใจมันเจ๋งอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรจะเสื่องซึมมากอ่ะ คำว่าเสื่องซึมเนี่ยครูเห็นจาก จังหวะการเดินและ movement บางทีมันจะไปแบบลอยๆอ่ะเรื่อยๆลอยๆให้มันมีเป้าหมายเลยว่า ไปตรงนู้นเพราะอะไร อย่า เดิน อย่าเดินเล่นทุกคน อย่าเดินเล่นต้องมี เป้าหมายชัดเจนมี motivation
ถ้าจะเดินเล่นไม่เดินดีกว่าครับ
ถ้าคิดว่าต้องแจกครบ4ทิศเนี่ย บางทีมันมาโหลดพลังเราไปนะ
ตาย
มันกลายเป็นว่าทิศไหนก็จับใจความไม่อยู่ทั้งนั้นน่ะ สาวๆปะร้องเพลง พักขมล เย้